ไปนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนในร้านกาแฟชื่อดังที่นครลอสแอนเจลิส มีลูกค้าใหม่เข้ามาในร้าน เข้ามาคนเดียว เลือกนั่งโต๊ะถัดจากเรา ผู้ชายคนนั้นเรียกหาบริกรและสั่งว่า กาแฟสองแก้ว แก้วหนึ่งติดไว้บนฝาผนัง พวกเรางุนงงกับวิธีการสั่งกาแฟของเขา สักครู่เดียว บริกรก็นำกาแฟหนึ่งแก้วมาเสิร์ฟให้เขาที่โต๊ะ ผู้ชายคนนั้นจัดการจ่ายเงินค่ากาแฟสำหรับสองแก้วทันที หลังจากที่เขาดื่มกาแฟเสร็จและลุกออกจากร้านไป บริกรก็นำเอากระดาษแผ่นเท่าฝ่ามือติดไว้บนฝาผนัง มีข้อความเขียนไว้ว่า กาแฟหนึ่งแก้ว สักครู่หนึ่งก็มีลูกค้ารายใหม่เข้ามา คราวนี้มาสองคน สั่งกาแฟไปสามแก้ว สองแก้วนั้นให้เสิร์ฟที่โต๊ะ ส่วนอีกแก้วหนึ่งให้ติดไว้บนฝาผนัง หลังจากดื่มเสร็จและชำระเงินค่ากาแฟสามแก้ว ทั้งสองคนก็เดินจากไป แล้วบริกรก็นำกระดาษแบบเดียวกันไปแปะไว้บนฝาผนัง ข้อความเขียนไว้เหมือนเดิมว่า กาแฟหนึ่งแก้ว พวกเรารู้สึกประหลาดใจกับวัฒนธรรมที่ดูแปลกสำหรับการสั่งกาแฟของคนแถวนี้ แต่อาจจะเป็นเพราะพวกเราเป็นคนแปลกหน้าของที่นี่ จึงยังไม่เข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้ แล้วก็คิดว่าธุระไม่ใช่ หลังจากดื่มกาแฟเสร็จเราจึงจ่ายเงินแล้วก็จากไปหลังจากนั้นไม่กี่วัน พวกเราก็กลับไปที่ร้านกาแฟนั้นอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างที่เรากำลังดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟที่หอมกรุ่นอยู่นั้น ก็มีลูกค้าใหม่เข้ามา เข้ามาคนเดียว ถ้าตัดสินจากการแต่งตัวของลูกค้ารายนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศที่ดูดีของร้านสักเท่าไหร่ ลูกค้าคนนี้ดูน่าจะมีฐานะค่อนข้างยากจน เขาเข้ามาในร้านนั่งลงที่โต๊ะว่างตัวหนึ่ง กวาดสายตาไปที่ฝาผนัง ในขณะที่บริกรเดินมาหาเขาถึงโต๊ะ เขาชี้ไปที่ป้ายซึ่งติดไว้บนฝาผนัง แล้วบอกว่า ขอกาแฟบนฝาผนังแก้วหนึ่ง สักครู่หนึ่งบริกรก็นำกาแฟมาเสิร์ฟให้ ด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมเช่นเดียวกับที่มีต่อลูกค้ารายอื่น ชายคนนั้น นั่งดื่มกาแฟเงียบๆสักครู่หนึ่งจนหมดก็ลุกจากไป โดยไม่มีการจ่ายเงินค่ากาแฟ พวกเราก็ยังมองดูด้วยความมึนงง ก่อนที่จะเห็นบริกรของร้านคนเดิม เดินไปเก็บแก้วเปล่าแล้วดึงกระดาษที่เขียนว่า กาแฟหนึ่งแก้วบนฝาผนังออกไปหนึ่งแผ่น ถึงตอนนี้พวกเราจึงได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นก็คือ การรับรู้ได้ถึงว่า ผู้คนแถวนี้ช่างให้เกียรติและมีน้ำใจต่อผู้คนที่มีฐานะยากจนอย่างมาก แท้จริงแล้วกาแฟสักแก้วก็คงไม่ใช่สิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน แต่มันก็ทำให้เราตระหนักได้ว่า เมื่อเรารู้สึกดื่มด่ำหรือมีความสุขกับสิ่งที่เราชื่นชอบ เราอาจอยากที่จะคำนึงถึงหัวอกคนอื่นขึ้นมาบ้าง คนเหล่านั้นก็คงอยากมีความสุขที่ได้ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟสักแก้วเช่นเดียวกับเรา เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีปัญญาหรือที่แท้จริงก็คือไม่มีเงินสำหรับค่ากาแฟนั้น ส่วนผู้ให้บริการนั้น ตอนที่เขากำลังให้บริการลูกค้าคนที่มาสั่งกาแฟบนผนัง สีหน้าของบริกรก็มีรอยยิ้มตลอดเวลา ในขณะที่ลูกค้าคนนั้นก็ไม่ได้แสดงตนว่าเขาต้องลดทอนศักดิ์ศรีของตัวเองให้ต่ำต้อยเพื่อกาแฟแก้วนั้น เขาก็แค่เดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทีปกติเหมือนลูกค้าทั่วไป แล้วมองหาแผ่นกระดาษที่เขาต้องการบนฝาผนังให้เจอ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ส่วนคนที่จ่ายเงินค่ากาแฟพิเศษแก้วนั้น เขาจ่ายเงินไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนได้ลิ้มรสกาแฟแก้วนั้น แต่เขาก็เต็มใจที่จะจ่าย โดยไม่เฝ้ารอดูและไม่ได้หวังสิ่งใดๆเป็นการตอบแทน เขาคงคิดแค่อยากแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทุกอย่างเรียบง่าย แต่ดูสง่างามเหลือเกิน นี่คงจะเป็นความรักและความสวยงามที่เรายังพอจะพบเจอได้บนโลกใบนี้ ขอคารวะในน้ำใจที่น่านับถือของผู้คนเหล่านั้น